หามวลของ KOH นะคะ โดยมีตัวแปร C คือความเข้มข้นของ KOH V ปริมาตรของน้ำกลั่น MW คือมวลโมเลกุลของ KOH หรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ G คือมวลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ โดยแทนจากสูตร G ส่วน MW เท่ากับ CV ส่วนพัน
G คือสิ่งที่เรา
โดยสิ่งที่เราต้องหาก็คือ G นะคะ โดยแทนจากสูตร อันนี้ไม่ต้องเอาเสียงนะ ลืมแล้วอ่ะหนึ่งก็เป็น G ส่วน MW เท่ากับ CV ส่วน 1,000 หาอะไรวะ หา G ใช่ปะ G กับสมการ G จึงเท่ากับ CV คูณ MW
หนึ่งพัน
ส่วน 1,000 แล้วก็แทนค่าตามตัวแปร C ความเข้มข้นของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์คือ 0.5 คูณกับ V ปริมาตรของน้ำกลั่นคือ 100 คูณกับมวลโมเลกุลของ KOH นะคะ ก็คือมวลโมเลกุลของ K เท่ากับ 39 บวกกับมวลโมเลกุลของออกซิเจน 16 บวกกับมวลโมเลกุลของไฮโดรเจนคือ 1 เท่ากับ 56 มาแทนในสูตร ส่วนด้วย 1,000